ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะที่เดินทางมาให้ความรู้เรา คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาลงเรียน ทีนี้พอมาเรียนแล้วเนี่ย รู้สึกโอ้โหถ้าไม่ได้มาเสียดายมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปฟังวิชาการเนี่ยตามที่ต่างๆ มันจะได้หนึ่งคือที่ได้หลักๆ คือได้พลัง แต่วันนี้มามันได้ไอเดีย มันปิ๊งไอเดียหลายๆหลายๆอย่าง เพราะว่าเหมือนกับเราอยู่ในการขายเยอะ คือหลาย ๆ ครั้งที่พลาด ก็เพราะว่าเราไม่ได้รู้พวกนี้มันมันมันขาดตรงนี้ไป หลังจากเรียนเนี่ยคิดว่า มันน่าจะได้ประโยชน์กับเราอะมาก ๆ เลย สิ่งที่พลาดพลาดไปลูกค้าที่แบบเสียเสียไปเนี้ยด้วยเพราะอีกแค่นิดเดียวตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ เดือนนี้อย่างเมื่อเมื่อครู่พี่จีพูดไปแล้วว่าจะต้องมีผลงานโชว์ใน Facebook นะคะ แต่ขอระบุตัวเลขก็ได้นะคะว่าเดือนนี้ก็น่าจะ อาจารย์บอก คือเป็นปกติไม่ค่อยชอบพูดแบบว่าพูดพูดลอยๆ พูดแบบพูดทำจริงอะไรเงี้ย วันนี้ก็ หลังจากเรียนนะคะ วิชาตรงนี้ที่ได้ไปเนี่ย คิดว่าจะเก็บไม่ต่ำกว่า สามแสนค่ะ